เฮ้ย เฮ้ย แก่ขนาดนี้เอาของกูอีก ไอ้รุ่น
เอาเดี๋ยว
มา
บอกมานั่งนี่
โอ้โห
ไปนั่งข้างล่างเลย
ตรงนี้เหรอเขาเจ็บอยู่เลยนะเนี่ยตรงเนี้ย
นั่ง สมควรนั่ง นี่ก็หึงไม่รู้แต่ว่ากันเลย
เอาหึงรุ่นนี้ใครจะเอาอีกไม่มีใครเอา มีแต่คนที่ตาบอดเอาพี่เนี่ย
โอ้
เก้าขาไม่ออกแต่รอแป๊บ
ย
พ่อจ๋าพ่อจ๋า
นึง
ปัทมา
ช่วยผู้ชายคนนี้ด้วยนะจ๊ะเขาเป็นคนเสี่ยงชีวิตช่วยปัทมามาจากพ่อ
ใช่ค่ะพ่อ
นี่พูดได้เลยเนี่ย
พูดได้ค่ะ
มึงนี่ข้าวไม่กินกินเหล็กนี่ไงเนี่ยติดฟันนั่นเลย
อ้าวพ่อเหมือนนางเอกนะ บอกแล้วอย่ากินเยอะกินเยอะ
ให้พ่อช่วยเหรอ
โอ้
เช่น
เขาเสี่ยงชีวิตช่วยปัทมามานะพ่อ
ช่วยด้วย
เดี๋ยวปัทมา
จะไปไหนเนี่ย
เขาช่วยชีวิตหมายความว่ายังไง อยู่บ้านไม่ใช่เหรอ
คือว่าปัทมา ขัดคำสั่งพ่อกับแม่ออกไปเที่ยวข้างนอกมาจ้า
นั่นไงเห็นไหม
เธอเนี่ยให้ท้ายลูกตลอด
ฉันไม่ได้ให้ท้ายฉันดูแลอย่างดีอีโนด
เดี๋ยวถ้ามึงเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มึงเจอกู แล้วทำไมเป็นไงมาไงไม่รู้
คือว่า ปัทมาก็เห็นแล้วนะพ่อ ผู้ชายคนนี้เขาก็พอมีฝีไม้ลายมือเหมือนกันนะพ่อนะเขาอาจจะเหยียบเปลือกกล้วยลื่นก็ได้อ่ะ
พ่อไม่คิดว่าหนูจะมีจุดนี้เหมือนกันนะลูก
ปัทมาก็โตเป็นสาวแล้วใช่ไหมพ่อ
หนูนี่ปัทมาตอนนี้อายุเท่าไหร่ลูก
ปัทมา
เท่าไหร่ลูก
19แล้วพ่อ
สูงเท่าไหร่
170จ้ะ
ถ้าหนู25หนูไม่ติดคือเลยเหรอเนี่ย
พ่อเข้าเรื่อง ปัทมาโตเป็นสาวแล้วแล้วปัทมาก็อยากจะได้ผู้ชายคนนี้เป็นครูสอนเพลงดาบให้ปัดจ้ะพ่อ
ปัทมา
โอ้ย
จ้ะ
เออ
นี่เจ้าอยากจะได้คนนี้เลยเหรอ
พ่อ
อยาก ไม่ใช่ก็อยากได้เป็นครูสอนเพลงดาบให้ปัดไง
อ๋อพ่อใจหายหมดจะได้เป็นครูสอนเพลงดาบเพลงทวน
จ้า
เอายังไง
ปัทมาพ่อก็เป็นเนี่ยถึงพ่อจะอ้วนอุ้ยอ้ายแต่พ่อก็เก่งนะ
พ่อแก่แล้วอ่ะ
จริงด้วยลูก
พ่อแก่แค่คณะนี้คณะเดียวคณะอื่นพ่อก็หนุ่ม
เหรอ พ่อจะให้หรือเปล่าแล้วพ่อไม่ยอมอ่ะมันทำไมจะกั้นใจตายจะกั้นใจ
เฮ้ย
นั่นเลย
นี่แนะนำเหลือเกิน
หมดลงกันเลย พวกมึงนี่สูงไม่ดูกระโปรงเลยเนาะมึงแถเข้ามาจะฟันกูจะหักหมดแผงแล้วเนี่ย
ป้าก็รู้ตัวมันเสียมันกั้นใจตายเนี่ย
กั้นเลยค่ะคุณหนูกั้นเลย ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆนะลูกนะฟังแม่ก่อนนะลูกนะเดี๋ยวแม่คุยกับพ่อเองนะลูกนะเดี๋ยวกั้นใจหายใจก่อนลูกหายใจ